สวัสดีค่ะ ครูแหม่มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็อยากทำผมสีแดง mermaid ค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้เฮนน่า เพราะว่าสีของเฮนน่าจะออกแดงๆส้มๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เติมอุทัยทิพย์ลงไป อุทัยทิพย์เขาทำจากฝางนะคะ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง แหม่มก็เลยคิดว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ เติมอุทัยทิพย์ลงไป สามส่วนสี่ของขวดนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคนแล้วก็เติมน้ำร้อน คนให้เนื้อครีมของเขาละเอียด ค่อยๆเติมนะคะ เราจะได้กะปริมาณแล้วก็กะความเหนียวข้นของเขาได้ดีนะคะ สีของเขาก็ออกมาสวยเลยค่ะ ออกแดงนะคะ แล้วคราวนี้ข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือ ถ้าใครมีผมขาวออกจากโคนเยอะๆนะคะ สีเนี้ยเขาจะทำให้ตรงโคนเป็นสีแดงมากเกินไปนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีผมขาวเป็นเส้นๆนะคะ เขาก็จะสวยดี แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราได้คือกลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นของอุทัยทิพย์เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แหม่มปิดฝาไว้ สามสิบ นาทีนะคะ เนื้อครีมเขาก็ได้ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ เราก็มาย้อมกันเลยนะคะ เริ่มจากตรงที่แสกผมเนี่ยแหละ ตรงนี้จะมีผมขาวเยอะมากนะคะ ต้องป้ายลงไปให้ถึงโคนผมตรงหนังศีรษะเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆหวีไปเป็นช่อเป็นช่อค่ะ สลับไปนะคะ ทำอีกข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็ค่อยสลับไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงไรผมนี่สำคัญมาก เนี่ยค่ะ หนึ่งส่วนที่เหลือของอุทัยทิพย์นะคะ แหม่มนำมาชโลมเพิ่มทีหลังนะคะ รวมถึงปลายผมด้วยนะคะ หมุนหมุนหมุนค่ะ หมุนหมุนหมุนให้เนื้อครีมเข้าลงไปได้เยอะที่สุดนะคะ เราจะได้ไม่เปลืองเนื้อครีมมากนะคะ แหม่มใช้แค่ ห้า ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คลุมผ้าไว้ค่ะ หมักไว้ สอง ชั่วโมงนะคะ สอง ชั่วโมง สระล้างด้วยแชมพูและครีมนวดปกติค่ะ สีที่ได้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ออกสีส้มประกายแดงนะคะ คือแดง แดงมากอยู่นะคะ จริงๆที่เห็นเนี่ยเขายังแดงน้อย แต่ผมจริงน่ะออกประกายแดงมากพอสมควรค่ะ เห็นไหมคะ ตรงโคนผมขนาดผมแบบมีผมขาวที่เป็นเส้นๆนะคะ ตรงโคนผมก็ยังมีสีที่ชัดกว่านะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง KruMam Studio สาระดีๆเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพรและธรรมชาติบำบัดค่ะ สนใจสินค้าเดี๋ยวจะวางรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่าง และที่คอมเมนต์แรกนะคะ สวัสดีค่ะ
Saturday.